วันนี้เข้าครัวทำอาหารอีกแล้ว มากับเมนูที่ลูกอยากทานครับ ยากิโซบะ เริ่มแรกเราก็ต้องมาเตรียมหั่นผักกันก่อนนะครับ เริ่มจากการที่หั่นหัวหอมใหญ่ ต่อมาเราก็จะหั่นกระหล่ำไว้นะครับ กระหล่ำเนี่ยเราก็เอาใบดำๆออกก่อน แล้วก็ค่อยๆหั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นไม่ใช่หั่นซอยนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆ เสร็จจากกระหล่ำเราก็จะมาเตรียมในส่วนของแครอทนะครับ แครอทเราก็หั่นชิ้นไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ให้พอดีคำ แน่นอนครับทำกินเองก็ต้องสะอาดหน่อยครับล้างผักกันหน่อย ระหว่างแช่ผักรอครับ เราก็จะมาทำหมูกันนะครับ วันนี้เลือกเป็นส่วนของ 3 ชั้นสไลด์นะครับ เราก็หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ต่อมาเราจะมาปรุงในส่วนของน้ำซอสนะครับ เราจะเริ่มที่น้ำตาลนะครับ ต่อด้วยขิงสับนะครับ ตามด้วยน้ำซุปดาชินะครับ น้ำมันหอยหน่อยนึง น้ำส้มสายชูอีกนิดนึงครับ เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงา อุ่นขาดไม่ได้เลยคือมิรินครับ แล้วก็โชยุครับ แล้วก็ตบท้ายจบด้วยซอสมะเขือเทศครับ ส่วนเส้นที่ผัดก็เลือกได้ตามใจชอบเลยครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นเส้นอุด้งครับ เพราะได้รสสัมผัสหนุบหนับเต็มคำดีครับ ตบท้ายด้วยสเต็กเนื้อพิคันย่าครับ ท็อปปิ้งด้วยไข่ดองที่เราทำไว้ครับ เสร็จแล้ว มีความสุขกับการกินครับผม